หลังจากที่เรารอคอยมากว่าหลายร้อยล้านปี ได้เวลามาเปิดมาแล้วค่ะ นี่คือแซลมอนดองค่ะ
ที่เราทำเองได้มาแล้วใช่ไหม
ใช่เรารอมาหลายร้อยปีจนแบบเราเกิดใหม่แล้วอะเกิดใหม่มาเป็นตัวเอง
โอ้โห มีผักด้วยใครกิน
น่าจะคนเสื้อสีข้างๆนะคะ ที่ไม่ใช่ฉันเพราะฉันไม่กินผักค่ะ ไปค่ะเปิด หูไม่ได้กินเลยค่ะ อ๋อไม่ใช่ ขออนุญาตดมนะคะ
ดมทำไมก่อน
ขอชิมก่อนคำหนึ่ง ว้าว กินอะไรดีอะ กินแซลมอนดูแซลมอน เราจะชิมแบบเปล่าๆก่อน
เป็นไง ฝีมือได้ก่อน
ได้ก่อน ได้กวนเลยสีมือได้กวน
ฝีมือแม่โอเคใช่ไหม
ฝีมือฉันค่ะ เราจะกินแบบใส่สาหร่ายกัน โอเค ก็นี่ นี่ จิ้ม แล้วก็ใส่ แล้วก็ ข้าว มันต้องเอาข้าวใส่ก่อนหรือเปล่า ช่างมัน แล้วก็
วาบ
อูมามิ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงมาใหม่ no
ขอชิมหน่อย ของแม่จะมีผักนะ
ได้เลย
ขอสาหร่ายด้วย
ได้เลย ได้สิ ไม่ได้ว่าอะไรเลย กินเลย
ขอชิมฝีมือตัวเอง
กินเลยค่ะฉันแบบเครมเครม
เดี๋ยวขอชิมคำโตๆก่อน
เป็นไงจ๊ะ
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมล่ะ
รสมาก
รสไหม
รสจริงเอาจุ่มกันเนาะ
เออเนี่ยจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้ม
โอ้ทุกคนดูคำนี้
เผ็ดแทน อุ๊ย ผักตก
ชิมให้ดูหนึ่งคำจุกๆเพราะว่า ข้าวฟ่างแบบไม่เด็ดจริง กุ้ง พริก กระเทียม พริก นี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลยค่ะทุกคน เป็นไง ขออนุญาตอ้ำ
เป็นไง
คือผักกรอบๆ
กรอบจริง กุ้งตัวเบลอ น้อย น้อยคุณฮะ อร่อยจริง อ้าวหมดแล้ว โหกล่องแรกไม่ไหวขออนุญาต ใช้ เปลี่ยนเป็นกล่องที่2เลยแล้วกัน พอดีว่าดุขออนุญาตไปกินกล่องที่2ต่อเลยนะคะ